รู้ไหมคนไข้สิทธิ์บัตรทองที่ตรวจ ATK ขึ้น 2 ขีด สามารถรับการดูแลจากเภสัชกรและแพทย์ได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น วันนี้อุ้ยมาสรุปให้ภายใน 3 นาทีค่ะ เราจะแบ่งผู้ป่วยออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียว ที่มีอาการเล็กน้อย หรือว่าไม่ใช่ผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุหรือตั้งครรภ์หรือว่ามีโรคประจำตัวที่อยู่ในกลุ่ม 608 ค่ะ พวกนี้เนี่ยสามารถเข้ารับบริการได้ 2 ที่นะคะ อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นที่แรกจะเป็นที่ร้านยาคุณภาพของฉัน คนไข้สามารถติดต่อร้านยาคุณภาพของฉันเพื่อรับยาแล้วก็รับการดูแลจากเภสัชกรได้นะคะ แล้วก็อย่างที่ 2 หากผู้ป่วยต้องการพบแพทย์เนี่ยเราก็สามารถติดต่อแพทย์ออนไลน์ได้ค่ะผ่าน telemedicine นะคะจาก 4 แอปพลิเคชัน เดี๋ยวตอนท้ายคลิปค่ะ อุ้ยจะมี QR code ให้สแกนเพื่อดูรายชื่อร้านยา แล้วก็แอปพลิเคชันสำหรับการพบแพทย์ออนไลน์ค่ะ กลุ่มที่ 2 นะคะจะเป็นกลุ่มที่มีอาการรุนแรงขึ้น หรือว่ากลุ่มสีเหลือง หรือว่ากลุ่มคนไข้ 608 ที่มีโรคร่วมนะคะ ก็จะให้เข้ารับได้ที่สถานบริการที่เราขึ้นสิทธิ์บัตรทองไว้โดยตรงค่ะ หรือหน่วยบริการปฐมภูมิทุกที่ที่อยู่ใกล้บ้านได้เลยค่ะ ในส่วนรายละเอียดกลุ่ม 608 กลุ่มที่มีอาการโรคร่วม หรือว่ากลุ่มสีเหลืองนั้น จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวอุ้ยจะใส่รายละเอียดไว้ในคอมเมนต์นะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าผู้ป่วยสีแดงค่ะ เป็นกลุ่มที่มีอาการรุนแรงมากๆ เช่น มีอาการหอบเหนื่อย พูดไม่ไหว แน่นหน้าอกนะคะ มีอาการโคม่า ออกซิเจนต่ำมากๆ หรือว่าหมดสติ มีอาการซึมลงค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะ สามารถใช้สิทธิ์ UCEP เจ็บป่วยฉุกเฉินเข้ารักษาโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดได้เลยค่ะ และแบบไหนที่เรียกว่าผู้ป่วยสีเหลือง สีแดง กลุ่ม 608 และ 7 กลุ่มเสี่ยง ก็จะมีคำตอบในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็นี่คือ QR code สำหรับตรวจสอบรายชื่อร้านยาและแอปพลิเคชันแพทย์ออนไลน์ค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะ รักษาตัวให้รอดพ้นจากโควิดในครั้งนี้ค่ะเภสัชอุ้ยเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ